สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดบ้านนางัวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง เช้ามื้อนี้ยายหัดสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเช้ามื้อนี้มันสิถูกหรือว่ามันสิแพงหรือว่ามันสิเป็นแนวใดเดี๋ยวยายหัดสิพาลงไปรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาแล้วก็ไปกันเลยจ้า อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยายหาสิพาไปเลาะสอบถามเบิ่งราคาพี่น้อง ได้ยินเสียงเวียดอยู่เวียดเขาอยู่ละมั้งมื้อนี้ แต่บ่รู้ว่าเขาซื้องัวหรือซื้อควายเด้อพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ามื้อวานนี้เขาซื้อแต่ควายพี่น้องได้เต็ม รถอยู่ได้มื้อวานนี้ อยู่ตลาดโคกเจริญแต่เช้ามื้อนี้อยู่ตลาดบ้านนางัวเปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็ให้มาแต่เช้า ตลาดเพิ่นเปิดแต่ตี 4เด้อจ้า ตี 4เพิ่นสิเริ่มซื้อขายกันแล้ว ถ้ามาสายบ่มีงัวเด้อพี่น้อง มาเว้าแล้วยายหันสิพาลงไปเลาะสอบถามเบิ่งราคาเนาะจ้า ค่ะห้อยเนต
ครับผม
ได้หยังมาแน่เนาะจ้า
แม่สาวครับกับอีลูกเล่นนี้จากแม่
<laughs> ใช้แม่สาวเจ้า
นี่ครับแม่สาวนี่
นี่ เปิดเท่าใดคะนี่
10,700ครับ
11,700เนี่ยพี่น้อง11,700
อันแม่
สูงอยู่ประมาณ 120 บวกพี่น้อง
ลูกแยกแม่นั่น เอาเป็นคู่เลยน่ะ35,000ครับ
ลูกแยกแม่แม่แยกลูกตัวนั้นกับตัวนี้บ่
ครับผม
เอาเท่าใดก็
35ครับห้อง
35สองตัว
สองตัว
สองตัว35พี่น้องตัวละหมื่นกว่าบาท
มีแต่แม่ตั้งคุยมันเบิดได้นี่
โอ้แม่ตังกุยละว่านี่งามๆเลยพี่น้องสูงอยู่ประมาณ145บวกคุณเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ งามๆเลยจ้ะ
ลูกแม่บ่สั่งเนี่ยสั่งได้เมะ
แม่แยกลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่แยกลูกสองตัว30,000เท่าไรก็ห้อยนิด
35ครับ
35,000พี่น้อง
ก็ได้อยู่ดอกจัก10,000
ต่อได้อยู่ซั่น <laughs> ว้าหลุดเป็นหมื่นพุ่นบ่
ปานนั้นแล้วครับจะมี
หลุดต่อได้เป็นหมื่นพุ่นเด้อพี่น้องแล้วบ้านนี่ ของห้อยนิดนี่แม่สาวก็งามๆพี่น้อง แม่สาวหน่อยเพิ่นก็ต่อรองได้คือกันเนาะ
ต่อได้เรื่อนครับ
แม่สาวหน่อยก็ต่อรองได้คือกันขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
061ครับ
061
051
051
0907ครับ
0907สนใจโทรหาหอยนิดได้เลยเด้อจ้า
ส่งฟรีเขาครับ
ส่งฟรีมีบ่มีแนวแถม
ผมมีในแถม100
<laughs> ส่งฟรีบ่มีแนวแถมเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยนิดได้เลยจ้า อยู่พี่น้อง ของไผล่ะตัวนี้ไหม ว้าเจ้าอาลาดพี่น้อง ของไผล่ะเซลโลเล่แม่นี่
ของผมครับ
เปิดเท่าใดคะนี่21
อยากระวังแม่
21,000พี่น้องนี่ ตัวแม่ยาวอาลาดพี่น้อง สูงอยู่ประมาณได้บ่130สูงอยู่ประมาณ130เด้อพี่น้องเด้อความสูงเพิ่นนี่ สายขุนพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปไว้ขุน งามๆเลยจ้ะ ตัวแม่ย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่ลูกบ่พะสัง
บอกแม่ลูก
โอ้ <laughs> เออ <laughs> โอ้
บางทีกับพยศกับพ่อไหนได้มึงนึง
เดี๋ยวค่ะ
อันซุปพยศนี่มักขนาดเด้
เดี๋ยวมึงสิถามมึงแม่ลูกบัดนี้มึง เปิดเท่าไดพอสังแม่ลูกนี่
35,000ครับ
35,000ลูกแรก แม่ลูกลูกโตผู้พี่น้อง35,000ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ได้ครับได้
35,000 35,000ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ145บวกได้บ่45บวกได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อแม่ ตัวแม่เพิ่นนี่พี่น้องเบิ่งเงาหางพี่น้อง งามงามในแม่ลูกพี่น้องเป็นงัวเลี้ยงเด้อจ้า สวยๆเลยค่ะ งามงามนี่บ่มีเท่านี้แม่นบ่
มีเท่านี้
มีเท่านี้ตัวนี้บ่แม่นแม่นบ่
โอ้ตัวนี้ก็แม่น
นี่ตัวนี้เปิดเท่าไหร่คะนี่
15,700งวดเนี่ย
15,700งัวเนื้อพี่น้อง
15,700
15,700พี่น้อง นี่ของหอยสังเด้อพี่น้องเด้อ งามงามแม่ลูกก็งามพี่น้อง ซาโลเลก็ได้การเลยพี่น้องทั้งหมด ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
092
092
695
695
3814
3814สนใจโทรหาหอยสังเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาในหอยได้เลยจ้า ค่ะ
ได้ของนางมาคุณ
ได้ยังมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เอากล้อง
ได้ยังมาเนี่ย
ได้มาซื้อบุญครับมื้อนี้
มื้อนี้มาซื้อ
ครับกับงัวสามตัวนั่น
สามตัว
อันนั้นเอามาขายอยู่นั่นอยากได้เศร้า500แต่เขาจะให้เศร้าสามหนึ่งหั่นน่ะ
บ่
นั่นน่ะแต่มันจากชุน
อยู่เสานี่บ่
แมนครับนี่เลยนี่
ใช้ตัวไหน
นี่แหละครับสามตัวนี่แหละ
สามตัวอยู่นี่
แมนครับนี่
เปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิดไปเศร้า500ครับ
เปิดไว้เศร้าหา500 25,500ทั้งสามตัวเลยบ่นี่
แมนครับ
ราคานี่บ่แยกซะบ่
แยกก็แยกแยกกับมือเอ็ดตัวนี้
แยกก็แยก แยกนี่11,000เนาะแม่นี่เนาะ
แดงหน่อยนี่
แม่แดงนี่แยกไว้นี่11,000ว่าซั่นพี่น้อง11,000เนี่ย ใครตัวละหมื่นนี่บ่มี500น้ำกลน
<laughs>
ตัวแม่ลูกกันได้บัด
แม่ลูกยังได้15
แม่ลูกนั่น15ว่าสั่นพี่น้อง
ครับ
งามๆอยู่ได้พี่น้องมันตกน้ำเลี้ยงซื่อๆดอก แม่ลูกลูกตัวผู้นะ
ลูกปูลูกปู
แม่ลูกลูกผู้พี่น้อง
ลูกแม่เบิดแล้วคือกันแล้วก็เจ้ามาขายเป็นเบิดเป็นแม่เบิดนั่นน่ะ
<laughs> เป็นแม่เบิดแล้วนะ เอออันนี้ก็
มันก็แม่ความก็เจ้าตัว
ว่าแม่เบิดมันปะ
อันนี้ก็แม่เบิด
<laughs> ฝากเบอร์ติดต่อค่ะ
098
098
440
440
0821
0821 สนใจโทรหาสี่ตัวนี่
ครับผม
เปิดที่29หา
เปิดอยู่29,500ทั้งหมดนี่เลย สี่ตัวเปิดไว้29,500พี่น้อง
ก็มา14,500ตัวละ7,000
ถือตัวละ7,000ถ้าขายแยกนะ
ครับ
ถ้าแยกตัวละ7,000ว่าสั่นพี่น้อง งามๆเลยนี่เป็นงัวลาดบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้า ยกก็สิถือกแน่แต่ว่าถ้าแยกนี่แพงเด้อพี่น้อง
โอ้เรื่อยๆมาตรฐานนะ
งามๆเลย มันเป็นแม่ลูกบ่อยเสียง เป็นแม่ลูก งามๆเลยจ้ะสูงอยู่ปุ๊บ ก็แม่นเอาไปเลี้ยงก็สิ ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยจ้ะนี่ เป็นงัวลาดบ้านเฮานี่เด้เนาะงัวลาดแม่นบ่ แม่ลูกลูกตัว ลูกตัวแม่ทั้งคู่ตัวนี้แม่นบ่ แม่ลูกลูกตัวแม่ งามๆเลยพี่น้องขอเบอร์ติดต่อแน่เสียง
098
098
ตัวแต่ละนอกบ้าน
098หยัง
098 1จำไม่ได้แล้ว
จกออกมา
จำไม่ได้จำมันนั้นก็จำเลยตัวนั้น
บุ๊บ
จำไม่ได้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่ออยู่พี่น้อง
เอา092
092
720
720
1361
1361สนใจโทรหาหอยเสียงได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ถือโคมละเท่าใดก็
ผมเหลือ14ปลายตัวละ7,000กว่า
โคมละ14,000กว่าเนาะ14,000กว่าบาทพี่น้องต่อรองได้แม่นบ่
ครับต่อได้
ต่อรองได้สนใจโทรหาหอยเสียงได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ลูกลูกโตแม่พี่น้อง งามๆเป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องหรือว่าไปซื้อไปใส่บุญใส่งานก็ได้พี่น้อง เปิดเท่าไรละห้อยโบของเจ้า
13,500ครับ
13,500พี่น้องโตผู้งามๆอ้วนๆเลยพี่น้องแขน
เนื้อ
นี่งัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้องัวผู้พี่น้องงัวผู้ เป็นงัวเนื้อพี่น้อง เนี่ย ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อได้ครับต่อได้
ราคานี่ยังต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้ออ้วนๆตันๆจื้อลืออยู่นี่พี่น้องเป็นงัวเนื้อ ต่อได้นิดหน่อยเพิ่นว่า เพราะว่าบ่ได้ห้องผ่านหลายเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องใหญ่อยู่ได้สูงอยู่ประมาณ127 28พุ่นเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าซื้ออยู่บ่ ซื้อรถ
<laughs> อ่ะขอเบอร์ติดต่อในห้อยโบ
097
097
159
159
1321
1321สนใจโทรหาหอยโบได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
มันเป็นนักเจ้าเลยนะ
สวัสดีค่ะยายท่าน
ยินบ่
จ้ะ
ก็ตั้งบังเอิญอีหลีเนี่ย
บ่
กล้องนี่ก็เขาว่ามีแต่สนามใดก็มีแต่เจ้าผู้เดียวเพิ่นว่า
เนาะ บ่
โอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะวิมลเพิ่นก็เฮ็ดจังได๋
<laughs>
ลูกค้าขาประจำว่ะ
เออ ยายท่านได้ยังมา
บ่ได้หยังมาซื้ออยู่นี่แหม
มาซื้ออยู่นี่ซื้อได้ละบ่
ครับ ซื้อได้แล้วตัวนึง
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
ปุ่มขายให้เพิ่นยังอู้แล้ว
โอ้ขายพ่อใหญ่อูเรียบร้อย <laughs> มาแล้ว
ตัวไหนน้อยของ
เพิ่นมาแล้วพี่น้องซื้อได้เพิ่นขายไปแล้ว
พูน
พี่น้องเอ้ยของพ่อใหญ่ท่านมื้อนี้บ่ได้ลงซ้ำ
พูนละของหางเหนือ หางเหนือนี่มาขาย
ซื้อขายวัวควายอยู่ตลาด บ้านนางมาเด้อพี่น้อง เปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆวัวหลายอยู่พี่น้องมันหังจักเจ้าของอยู่ไส
3,500คือกันเด้อ3,500คือกันตัวได้3,500ตัวได้3,500ตัวได้คือกันตัวนี้
โว้ย สวัสดีค่ะบ่เห็นข่อยไปแย่งซื้องัวนำเขาหนึ่งหั่น
ใช่ล่ะ บ่
เออ
ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้เห็นตัว
บ่ แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวผู้คือตัวแม่ล่ะพ่อ
ลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องป้าดใหญ่คักพี่น้อง
ลูกน่ะ อันพริกแดงในท้องน่ะสมหุดตัน
ตัวนี้ลูกพริกแดง
จ้าในท้องน่ะสมหุดตัน
อยู่ในท้องน่ะสมหูตันไว้เนาะ
จ้า
เนี่ยพี่น้องสูงอยู่ประมาณ150ได้บ่ได้เนาะ
ฮะ37,500อ้าย37,500
เปิดราคาเปิดแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
37,500พี่น้องเปิดไว้ต่อรองได้บ่คะนี่
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่
จ้า
งามๆพี่น้อง
พร้อมส่งพร้อม
พร้อมส่ง
ค่ะ
ซื้อสองได้สามเนาะ
แม่นค่ะ
ท้องได้จักเดือนแล้วคะนี่
2 เดือนกว่า เกือบ 3 เดือนนึงหันโทรไปถามเจ้าของเขาเจ้า
ท้องได้ 2 เดือนกว่าเกือบสิฮอด3เดือนแล้วล่ะพี่น้อง
แม่น
เนี่ย
ก็เลยโทรไปหาเจ้าของเพิ่นว่าอีหยังก็ลูกไผก่อนนี่ เจ้าของเพิ่นก็เลยว่า อันนี้พริกแดงในท้องน่ะสมหุดตันครับว่าซั่น
โอ้ในท้องสมหูตันไว้ยืนอยู่นี่คือลูกพริกแดงเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่นค่ะ
งามๆเลยจ้ะ
สูง150 ตัวเพราะว่าข่อยก็สูง 150
นี่ เนาะ สูง150อยู่
มึงเนี่ยก็สูงกว่าข่อย
พี่น้องความสูง แม่น
ข่อยก็เกิดมาสูงยาวค่ะล่ะ
<laughs>
โอ้ยน้องบักหลาฮู้ก็ฮู้นิสัย
นี่ งามๆเลยจ้ะ มึงดูนี่ แม่ลูกลูกโตผู้พี่น้องสวยๆเลยจ้ะได้
ถ้าแม่นลูกแม่ย่านเฮียไปแต่เดิน
เนาะ
อันนี้เป็นลูก
เป็นลูกตัวผู้ลูกตัวผู้มันก็งามอยู่นี่
แม่นเพิ่นให้ลูกดี
ใส่ละอีกซุปหนึงอยู่ใส่บ่นี่
อันนี้โอ้ซื้อเพิ่นอันนะฮะ
อ๋อ
7,500 บาท
อยู่ใส่ล่ะ
ตัวผู้อยู่พูนจ้ะคันที่จูงมาอยู่หลากบ่ไหว
อยู่พูนโอ้ 7,500
7,500 บาท
ไปย่างไปเบิ่งไป
ก็สั่นหนูเอาทั้งแม่
เท่าใดก็เปิดเท่าใดก่อนนี่
อันนี้เปิดไว้8,500บาท
เปิดไว้8,500 บาทพี่น้อง
จ้ะ
ราคา8,000บ่ฮอดหมื่นพี่น้อง
จ้ะเบิ่งลูกนมกระเต้า
นี่งัวราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง สูงอยู่ประมาณเมตร 10พุ่นนี่ได้บ่เนาะได้น้อยเนาะ
ใกล้ได้
เมตร 10ได้อยู่ดอก
ดูดนมก็ยาวอยู่
พุ่นยังกินนมอยู่พี่น้องมีแต่ลูกเด้อพี่น้องแม่มันก็เพิ่นขายแยกไปแล้วเด้อนี่พี่น้อง
แม่ จ้ะ
แต่ลูก
แม่เพิ่นขายแล้ว
ของหอยสุบันพี่น้อง งามๆ ตัวผู้คือกันแล้วพี่น้องนี่ก็ได้
มักผูกลูกก็มีแต่ผู้ชาย
<laughs> งามๆเลยจ้ะสนใจโทรติดต่อหอยสุบันเด้อพี่น้องมองขายเป็นบ่นี่
จ้า8,500ลดได้อยู่200คันอยู่ใกล้
8,500 โอ้คันอยู่ไกลรถได้200ว่าซั่นพี่น้อง <laughs>
น้ำใจ
งามๆเลยจ้ะขอเบอร์ติดต่อค่ะ
093
093
107
107
9524
9524สนใจโทรหาหอยสุบันเด้อพี่น้องเด้อ
โทรมา
งามๆเลยพี่น้อง
ค่ะเบิ่งแหน่ พร้อมส่ง
พร้อมส่งพี่น้องส่งฟรีได้จักโลก็
50 โล
50 โลเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีได้50 โลหอยสุบันว่าสนใจโทรหาหอยสุบันได้เลยจ้า
ค่ะ
มันสิเสียลูก
งามๆพี่น้อง
แมนแมนแมน
ราคาเนาะ
แมน
อนาคตพอพันธุ์
เอาลูกบ่ให้ดอกแต่ลูกว่าสิให้11
โอ้
สวยๆ
เออเอาไว้สักก่อน
บ่ให้เนาะพ่อเนาะ
บ่อย่ามาให้กันเถอะ
บ่มีผ้าบ่มีผ้า
คนแห้งลงฟ้อง
บ่มีผ้าซับน้ำตาบ่ต้องให้
ให้บ่มีน้ำตาให้อย่าให้บ่มีน้ำตาให้ย่านได้ซื้อ
เสียลูกก็ดี
แมน
งามๆพี่น้องเปิดเท่าไหร่ก็เนี่ยท่าน
โอ้ ซื้อ3,500แล้ว
ขาย
13,500
13,500ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วมีกำไรคือขาย
มีกำไรคือขาย
เออ
เนี่ยพี่น้อง
โอ้ยเขาให้แล้ว100บ่ขายเด้อ
ขาย
100เขาให้แล้วยากี่ได้ค่าแรงผู้เฒ่า
ค่าปลาทูนะ
ค่าแรงผู้เฒ่าโอ้ค่าแรงผู้เฒ่ากันต่ำนี่เท่าไหร่
300
300
เครื่องมือ
โอ้เครื่องมือ
บอกเครื่องมือ
นี่พี่น้องราคาเปิดไป13,500เด้เนาะละบาเนาะแม่นบ่เหรอ13,500เด้เนาะ
เพิ่นซื้อมา13,500
13,500ถ้าได้กำไรนี่พอท่านขายทันทีพี่น้องนี่ งามๆเลยตัวผู้พี่น้อง หางมันงามงามไหม หางมันสวยเลย หางสวยขายแต่หางนี่ก็ได้แล้วนี่
แม่ขายแต่หาง100 หาง
ขายแต่หางนี่ก็ได้แล้วเนาะยายท่านเนาะความสูงอยู่ประมาณเมตร20พี่น้อง20บวกอยู่ดอก อ้วนตันจือลือ เออราคาหมื่นกว่าบาทหนึ่ง
บ่ได้กินหางบ่ได้กินหางอีพ่อว่า
หางงามหางงาม
ไปทางไหนล่ะนั่งเฝ้าอยู่บอกว่านั่งไปทางไหน
มายายท่านขอเบอร์นะจ้า
086
086
084
084
9002
9002
ขายได้ไงบ่
สนใจโทรหายายท่านได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ งามงามๆตันจือลือพี่น้องอ้วน อ้วนคัก
เขาเห็นสมซื้อ เขาเห็น
นอนแล้วนอนแล้วลูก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  ลูกทำมาหากิน <laughs> ลูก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  แม่ลูก
มันจะเดือนแล้วเนี่ย
แม่ลูกลูกโตผู้คือโตแม่เนาะ
แม่จ้า
แม่ลูกลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่งามๆเลยจ้า
ลูกอีหมู
<laughs> เออดิ แม่ลูกลูกโตแม่แม่สูงอยู่ประมาณ140บวกอยู่พี่น้อง
จ้ะ
นี่ความสูงของเพิ่นงามๆเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่ย่างดีพี่น้อง เนี่ย เหลือจักตัวนี่มือนี่
เหลือนี้ค่ะ
เหลือเท่านี้แม่นบ่
จ้า
เนี่ยงามๆเลยจ้ะเบิ่งเอาเด้อเงาหางเพิ่นพี่น้องเงาหางเงาบักใหญ่
ไอเห็ดไอติมเลยบ่ได้มาน้ำเพิ่น
เบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สวยๆเลยจ้ะ ลูกมันก็มุกมุกพี่น้อง งาม เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้37,000จ้า
37,000นะ
จ้า
เปิดไว้37,000พี่น้องราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ลองได้อยู่จ้า
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่งามๆเลยแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง สวยๆเลยจ้า ลูกตัวที่เท่าไหร่คะนี่
ตัวที่สองค่ะ
ลูกตัวที่สองเนาะลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อนี่ สนใจโทรหาพ่อพวนเลยเด้อพี่น้องเด้อเอื้อยมันเพิ่นขายไปแล้วว่าสั่นเหลือทอสองตัวนี้พี่น้องขอเบอร์ติดต่อได้จ้า
065
065
016
016
3328
3328สนใจโทรหาพ่อพวนได้เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
จ้า หูมันก็คักอยู่ คักแต่หู
คักตั้งหูสีมันก็คักอยู่
สีก็คักสีแดง สายหู
ใช่
หางบ่ยาวปานใดเนาะหูบ่ยาวปานใด แต่ว่างามหน้าตาสวยพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเปิดเท่าใดเนาะนี่เนาะเจ้าของอยู่ไสบุนี่เนาะ ได้ละไปบาน เอาจ่ายกันเถอะจ่ายกันเถอะ ข้อยอยากเบิ่งราคาใหม่นี่
ราคาใหม่ติ สิไปไสติ
<laughs> มันสิไปฮอดไสนี่ ราคานี่ นี่งามๆ ท้องพร้อมเด้นี่พี่น้อง ท้องได้จักเดือนแล้วนี่ ท้อง 5-6 เดือนแล้ว ยายทิน ยายทินมาเปิดก่อนนี่ เร็วๆ ยายทินเปิดเท่าใดนี่
เอา
เปิดเท่าใดพ่อปะนี่
เปิดไป 25 คือเขาเล่าตัว
เปิดไว้ 25 ว่าซั่นพี่น้อง
ว่ากำไร 300 น่ะ
สายหูพี่น้อง สายหู
300 เขาได้
เปิดไว้ 25,000 นะพ่อนะ 25,000 พี่น้องนี่
ไป 300 ไปกำไรมันน่ะ
ท้องพร้อมพี่น้องนี่ ท้องได้ 5-6 เดือนแล้วนี่
เอา
ความสูงประมาณ 140 45 ได้อยู่เด้เนาะพ่อเนาะ ความสูงไหม
เว้ย มันได้ 150 พู้นแล้วหัวนั่น มันสิแท้
45 บวกเด้อพี่น้องเด้อ วัดด้วยสายตานะ เอาหนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
082
082
837
837
4195
4195 สนใจโทรหาพ่อทินเด้อพี่น้องเด้อ สายหูงามงามพี่น้อง
รับประกันท้อง
หูรับประกันท้อง
หูยาวดอก หูกระทบซื่อ
แม่นลูกกระทบ นี่พี่น้อง
500 ละ
งามๆ
เอามา เอามาโลด ถูกว่าอะไรดอก
เอาแม่ เอาแม่
นี่
เอา
ไป
เอาเลย
ขายบ่ได้หรอก
งามๆ พี่น้อง
โอ้ เหมือนเอา
หูสวย
ไปหาซื้อแน่นะติ
งามเด้อ งามเด้อ สายหูพี่น้อง สายหู เบิ่งเงาหางรถพี่น้อง ท้องพร้อมว่าซั่น ท้องได้ 5-6 เดือนแล้วล่ะ สนใจโทรหาพ่อทินได้เลยเด้อจ้า ไป 43,000
งัวฟาร์ม
งัวฟาร์มบ่
ตาพร้อม ฟังทางนั้นเขาก็ทับตา
บ่ 43,000 ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้ครับ มีว่า
43,000 สูง 160 ฮอดบ่ ฮอดได้เนาะ ยายบันเนาะ 160 ฮอดบ่ หรือ 55 นี่บ่ 55 พี่น้อง ความสูง ถ้ากันวัดอันยืนวัดเอาได้ เพราะว่าเจ้าของสูง 150 โอ้ งัวฟาร์มพี่น้อง งัวฟาร์มเนี่ย ปาด พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สวย
สี่ ถือตึก เป็นหก แม่นบ่ได้หก
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
093
093
367
367
8993
8993 ของห้อยหยังเนาะจ้ะ
ห้อยนบครับ
ห้อยนบ สนใจโทรหาห้อยนบเด้อพี่น้องเด้อ ตัวบักใหญ่พี่น้อง หัวหลุน หลุนธรรมศาสตร์เด้อเนาะ
นะครับ
หลุนธรรมศาสตร์แม่นบ่นี่
เห็ดเขาครับ
เห็ดเขา โอ้ มันบ่เห็นมันหลุด เออ
700 เลย
นี่พี่น้องสนใจโทรหาห้อยนบได้เลยเด้อจ้า นี่
มื้ออื่นนี่บ่แม่นบ่
มื้ออื่นนี่แหละ กำลังเริ่มมาตรวจ ผมบ่ไป ผมขออนุญาตเพิ่นว่า
แม่ลูก
ปีกายนี่ไป
แม่ลูก ลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกตัวผู้นี่เปิดเท่าใดเนาะจ้ะนี่
เปิดไว้27,500ครับ
เปิดไว้27,500พี่น้องนี่
ของแท้
แม่ลูกลูกตัว
ก็บ่ได้ขายเลย
เฮ้อแม่เพิ่นตกน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อไปถือกหญ้าถือกยูนี่บ่ให้เว้าเนาะ สูงเท่าใดเนาะแม่เพิ่นนี่เนาะ
40บวกบวกคนละครับ
140บวกบวกเนาะ
145ได้สบาย
<laughs> นี่พี่น้องความสูง งามๆเลยลูกตัวผู้พี่น้อง เบิ่งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยจ้ะ ราคานี่ต่อรองได้แม่นบ่
ได้เล็กน้อยครับ
เท่าใดก็ฮึ
อะไรครับ
เท่าใดก็ฮึ
เปิดไปเมื่อกี้เนี่ย
20,000เท่าใดก็26,500
ครับผม
26,500พี่น้องเด้อ
ขายก็ขาย20,000นี่ล่ะ
นี่พี่น้องสนใจโทรหาหอยหยังเนาะนี่เนาะ
หอยร้านมานอนครับ
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
087ครับ
087
218
218
6052ครับ
6052
ครับผมครับ
สนใจโทรหาหอยล้านได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ งามๆเลยจ้ะแม่ลูกลูกโตผู้พี่น้อง